เนี่ยโอ้โหน็อตรัวๆเลยนะครับ เออเฮ้ย สาวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมและตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะมาเปิดกล่อง E ทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องนั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับ ก็เห็นเขาบอกกันว่าภายในกล่อง E เนี่ยนะครับผมมันจะมีแคปซูลนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยมันจะมี drop แคปซูลมาให้เราบ้างหรือเปล่านะครับผมนะลองไปดูนะครับไปที่กล่องแรกเลยค่อยๆไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้ได้นี้มานี่จะร้องนะฮะ อือหือน็อตห้าอันโอ้โหแล้วอันนี้มันจะพอไหมเนี่ย ไปเรื่อยๆนี่ครับอ่าน็อตอีกแล้ว รู้สึกว่าน็อตเนี่ยจะมีระบาดในทุกทุกหย่อมหญ้าเลยนะเออมีในทุกกล่องเลยนะคุณผู้ชมนะ นะฮะอ่าน็อตอีกแล้วไปอีกครับน็อตอีกแล้วโอ้ย <laughs> ทำไมน็อตเยอะจัง โอ้น็อตอีกแล้ว เอื้อน็อตอีกแล้วโอ้โหให้ตายเถอะโรบิน เออเอาเข้าไปชีวิตโอเคนะครับค่อยๆไปครับไปอีกครับเอื้อน็อตไปอีกแล้ว น็อตเยอะจัด เฮ้ยมันเป็นท่อใช่ไหม โอเคครับก็ถือว่าอันนี้กันเดี๋ยวขอเคลียร์นี้นิดนึง โอเคนะครับก็เมื่อสักครู่นี้ผมเคลียร์กล่องอันนี้ไปละนะฮะเคลียร์ของไปนิดหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าจะได้อะไรนะก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับพอดีไอเรามันคนจนอะ <laughs> ไม่มีตังค์เปิดโกดังอีกอันนึง นี่ฮะก็เลยต้องมาวิ่งเก็บอย่างนี้นะครับมาโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับหนึ่งร้อยกล่องหนึ่งร้อยกล่อง จะได้อะไรบ้างแต่เท่าที่เปิดมาตอนนี้ก็คือมีแต่น็อตทั้งนั้นเลยนะ เออเนี่ยโคตรเจ็บอะบอกเลยแล้วแบบน็อตหนึ่งอันอย่างเงี้ยโอ้โหจะร้อง <laughs> เจ็บอะเจ็บเจ็บใจอะ เนี่ยโอ้โหน็อตรัวๆเลยนะครับ เออเฮ้ย มาว่ะ หนึ่งเม็ด
ว้าว
นะฮะก็อันนี้เดี๋ยวเรามาดูราคากันตอนหลังนะครับไปไปต่อนะครับหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดมาแล้วเว้ย เออให้มันได้ชื่นใจสักนิดหนึ่งนะฮะ ให้เราได้รู้สึกว่ามีกำลังใจในการต่อสู้ <laughs> ในชีวิตเอ้าเต็มอีกแล้ว มา มากดต่อแต่น็อตมาอีกแล้ว <laughs> น็อตรัวๆนะครับ เออเฮ้ยแต่เราเพิ่งเปิดไปประมาณสามสิบกล่องเองนะมันก็ได้อันนี้มาเม็ดหนึ่งละ เราดูซิว่าหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะดวงดีมันจะแจ็คพอตไหมนะวันนี้นะฮะก็จะวิ่งเคลียร์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเคลียร์น็อตนะครับ เนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะงืบน็อตอีกแล้ว เอื้อน็อตอีกแล้ว น็อตรัวๆเลย เออโอ้โห วันนี้กูวิ่งเคลียร์หนักเลยนะ <laughs> โอเค โอเคครับ ไปต่อนะฮะ มา มาต่อกันอีกนะครับ หลังจากที่ไปเคลียร์มาแล้วเนี่ยผม หนึ่งอัน โอ้โห แม่งเอ้ย หนึ่งอันไปดิ มา เออ หนักทั้งนั้น อืม ห้าอัน เออ โอ้ย เอ้ย เฮ้ย มาว่ะ มาให้หนึ่งเม็ดว่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ สำหรับหนึ่งร้อยเม็ด ได้สองเม็ดนี่ ถือว่าคุ้มแล้ว มั้ง <laughs> หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห สามเม็ด พระเจ้า ไปอีกครับ อืม มันจะไม่เลื่อยไอ้ตรงน็อตนั่นแหละ <laughs> เออห้าอัน ดูซิว่าเม็ดที่สี่จะมาหรือเปล่านะ ถ้าได้สี่เม็ดนี่ คงจะน่าดีใจน่าดู <laughs> นะฮะ โอเคนะครับ ค่อยๆไปครับ ไปกันเรื่อยๆ น็อตรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้นะ น็อตรัวๆเลยนะฮะ เออ น็อตอีกแล้ว ให้ตายเถอะ เออ น็อตไปอีกหนึ่งอัน เออ โอ้ย เจ็บๆทั้งนั้น โอเคครับ เอาให้สุด อืม ไปอีก เอื้อ ดูซิว่าจะได้อะไร เออ น็อตทั้งนั้นเลยนะครับ สุดท้ายมา อืม เดี๋ยวไปดูกันว่า สิบกล่องนี้จะทำให้เราชื่นใจหรือเปล่านะครับ จะได้สี่เม็ดหรือเปล่า ราคามันจะแบบเฟี้ยวหรือเปล่านะครับ นะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ อืม หนักๆทั้งนั้น อือหือ โอเคครับ สามกล่องสุดท้ายครับ ดูดิแจ็คพอตจะมาไหม มา เอื้อ สุดท้ายแล้วมา อ้า อืม โอ้โห ไม่ได้นะครับ ได้แค่สามเม็ดนะคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าของคนอื่นเขาได้กันเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ ขอดูราคาก่อนว่าตอนนี้ราคาของพวกเนี้ยมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมมาดูราคาละ เออ ก็อันนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามถึงสี่ แสนนะครับ อันนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นเซต B นะครับ จะอยู่ที่ราคาประมาณ สองแสน ประมาณนี้นะ สองแสนนิดๆนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูแล้วกันนะ ว่าข้างในมันจะมีอะไรนะครับ จะได้ของดีหรือเปล่า เพราะว่าเซตหรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็ยังเก็บไม่ครบเลยนะ พวกเซตเอส เอ่อ เอสกาลาบาโจนะครับ นะ โอเค ได้ประมาณนี้นะ ฝากระโปรง แล้วก็ไฟท้าย แล้วก็วิงนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับผม แล้วสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับผมด้วยนะครับผม และสำหรับใครนะครับผมที่อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคุณผู้ชมนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนก็สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผม